ไปดูรถของ เสี่ยบุ๋มนะครับสมอเงิน ลงไปเอาดินในบ่อ ตอนนี้ก็ ลงอยู่ในบ่อนะ ลงบ่อเก่านะครับที่เขารอยเขาขุดนานนะครับ แต่พอดินไม่พอก็ต้องลงไปเอาอีก 12 เที่ยว จะถึงคิวของ ฮิโน่สมอเงินที่ เป็นคิวต่อไปนะครับที่จะเอาไปลงงานเที่ยวในบ้านนะ รถเสี่ยบุ๋ม ก็รถ8 คันก็ไปคนละรอบนะครับแล้วก็ คันที่ไปรอบแรกก็มาเอาอีก คนละเที่ยวนะครับ บ่อลึกนะครับ อันนี้ ถ่ายข้างบน รถลงไปด้านล่าง เอา ดินอีก12 เที่ยวนะ ของทีมงานของบุ๋มบิ๋มดินด่วนครับ คิวลงไปเอาดินนะ บ่อขึ้นสูงเหมือนกันครับ รถแรงไม่ดีขึ้นไม่ไหวครับ ใกล้จะเต็มคันนะครับ บ่อตรงนี้ลึกอยู่ 5 เมตรกว่าครับ ลงไปเอาชั้นล่างนะ ตอนนี้ก็เต็มคันแล้วครับกำลังจะวิ่งออกจากแมคโครครับ ไปดูสมอเงินจะขึ้นไหวไหมครับ ไหวอยู่ครับ ครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับติดตามช่องพิกุลทองดั้มซิ่งนะครับขอบคุณครับ